ค่ะที่ทัก inbox เรื่องสร้างบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะงั้นเดี๋ยวรบกวนเชิญด้านนี้ได้เลยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ คนขับรถรอด้านนอกนะคะเจ้านายดีอ่ะ สงสัยเจ้านายเธอคงกลัวเธอร้อน รีบตามเข้ามาข้างในล่ะ เชิญค่ะ เชิญด้านในได้เลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ลูกค้าที่ทัก inbox เรื่องสร้างบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะงั้นเดี๋ยวรบกวนเชิญด้านนี้ได้เลยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ คนขับรถรอด้านนอกนะคะ พอดีว่าจะคุยธุระสำคัญกันนะคะ
เออ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะคุณอันคะ คุณอันเชิญด้านในเลยนะคะมีธุระสำคัญคุยกันได้เลยค่ะเดี๋ยวนี้ไปรอด้านนอกก็ได้ค่ะเดี๋ยวถ้าคุณอันเรียบร้อยแล้วอะเรียกนีข้างนอกนะคะเดี๋ยวนี้เอารถมารับ
แต่ว่า
ตามสบายเลยค่ะคุณอันไม่ต้องห่วงนีหรอกค่ะ
เชิญด้านนี้ได้เลยค่ะคุณอัน
ตามสบายนะคะ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวนี้รอด้านนอกค่ะ
อ๋อครับผม
ด้านนี้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ดิฉันชื่อบีนะคะเป็นเซลล์ที่จะมาดูแลคุณในวันนี้ค่ะ
ผมชื่ออั๋นนะครับ ขอบคุณคุณบีมากนะครับที่มาดูแลผมในวันนี้
ต้องขอบคุณคุณอั๋นเช่นกันนะคะที่ไว้ใจในบริษัทของเรา บริษัทของเราเป็นบริษัทชั้นนำอันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยค่ะเรื่องออกแบบสร้างบ้าน นี่ค่ะคุณอั๋น ทางเราได้ออกแบบบ้านให้คุณอั๋นดูนะคะ มีหลายแบบเลยค่ะคุณอั๋นเลือกดูได้เลยนะคะ
เออสักครู่นะครับ
ได้ค่ะ
ฮัลโหลครับ คุณครับคุณช่วยเข้ามาดูหน่อยได้ไหมครับคือ แบบบ้านมันเยอะมากเลยอะครับผมเลือกไม่ถูกเลย เข้ามาได้สิครับ เดี๋ยวผมให้พนักงานไปพาคุณเข้ามาก็ได้ครับ ครับผม ขอโทษนะครับคุณบี รบกวนคุณบีช่วยไป พาคนที่มากับผมเข้ามาข้างในได้ไหมครับ
คนที่มากับคุณอั๋น อ๋อได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
รบกวนด้วยนะครับ
ค่ะ นี่คนขับรถ ก็เธอนั่นแหละ เจ้านายเธอให้ฉันมาตามเข้าไปข้างในอ่ะ เธอนี่ก็โชคดีเหมือนกันเนาะได้เจ้านายดีอ่ะ สงสัยเจ้านายเธอคงกลัวเธอร้อน รีบตามเข้ามาข้างในล่ะ
ค่ะ
อุ๊ยคุณนี
เอ้าคุณแจง
คุณนีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณนีมาทำอะไรที่นี่เหรอคะ
พอดีนี้จะสร้างบ้านใหม่นะคะ ก็เลยมาที่นี่ นึกถึงคุณแจงนะคะใช่บริษัทคุณแจงใช่ไหมคะที่นี่อ่ะ
ใช่ค่ะคุณนีแจงต้อง ขอบคุณคุณนีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ที่คิดถึงบริษัทแจงงั้น คุณนีเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ได้ค่ะคุณแจงเดี๋ยวแป๊บนึงนะเนี่ยบริษัทคุณแจงเนี่ยออกแบบสวยงามจริงๆเลยนะคะเนี่ยสมกับเป็นบริษัทออกแบบและรับสร้างบ้านอันดับหนึ่งจริงๆนะคะคุณแจง
ขอบคุณค่ะคุณนีไปค่ะด้านนี้เลยค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะคะคุณอั๋นเป็นสไตล์ loft ค่ะปูนเปลือยก็มีนะคะหรือว่าคุณอั๋นชอบแบบ space
อ้าว คุณอั๋นสวัสดีค่ะ
แจ้งสวัสดีครับ
แจ้งสวัสดีค่ะ
อ้าว คุณอั๋นมาทำไมปล่อยให้คุณแม่รอด้านนอกล่ะคะ
มานี่เลยแม่
เข้าตรงไหนเนี่ยมา
นั่งนี่เลยครับเชิญนั่งเลย ไว้ผมเลือกคนเดียวตั้งนานนะแม่ ตั้งเยอะ
ขอบคุณคุณแจงมากนะคะ
บีเป็นคนดูแลเคสนี้เหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะคุณแจง
งั้นพี่รบกวนฝากบีนะคะดูแลคุณนีแล้วก็คุณอั๋นเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะว่าคุณนีอ่ะเขาเป็นเจ้าของสื่อนะคะยักษ์ใหญ่ของภาคเหนือเลย ดูแลเขาดีๆนะบี
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะคุณแจง ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูแลอย่างดี
แล้วเมื่อกี้ทำไม คุณนีต้องไปรอข้างนอกด้วยอะคะไม่เข้ามานั่งด้วยกันเลยอะคะ
เข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะคะพอดีคุณบีอ่ะ เขาคงเห็นนีแต่งตัวอย่างเงี้ยค่ะเลยคิดว่านีอ่ะเป็นคนขับรถก็เลยให้รอข้างนอกอะค่ะ
บี ทำไมบีทำแบบนั้นล่ะ
เออ คุณแจงคะ บีไม่ได้ตั้งใจนะคะคุณแจง
บีบีจะพูดแบบนี้ไม่ได้นะ หาว่าคุณนีอ่ะเขาเป็นคนขับรถแบบเนี้ย จะเป็นคนขับรถจะใช่หรือไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ประเด็นนะบี แต่ประเด็นคือบีดูแลลูกค้าไม่เท่าเทียมกัน แล้วเรื่องเนี้ยพี่กำชับแล้วใช่ไหมว่าเป็นเรื่องใหญ่ของบริษัทเรา ถ้าบีทำแบบเนี้ย พี่จะต้องพิจารณาบีใหม่แล้วนะ
คุณแจงคะ
เออเอออย่าให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยนะคะ เด็กเขาไม่รู้อะค่ะคุณแจง แล้วอีกอย่างนี่ก็ชินแล้วล่ะค่ะนี่โดนอย่างนี้ประจำ
ใช่ครับคุณแจง คุณแจงอย่าไปว่าน้องบีเขาเลยนะครับ เห็นไหมแม่ ผมบอกแม่ตั้งหลายครั้งแล้วอะว่ายังแต่งตัวแบบนี้
เอ้า
แล้วเป็นไงอะ น้องก็เข้าใจผิดจนได้
สรุปว่าฉันผิดเหรอเนี่ยฮะ
ก็ใช่เลยสิแม่
แกก็ฉันชอบแต่งตัวอย่างนี้ไง แกไม่เคยเห็นเหรออาจารย์เฉลิมชัยอ่ะ เขามีเงินหลายร้อยล้านเขาก็ใส่เสื้อผ้าเหมือนฉันนั่นแหละ ฉันไม่ต้องคิดมากเช้ามาฉันจะใส่ชุดอะไรอะไรยังไงฉันเอาหัวสมองฉันนะแทนที่จะคิดว่าจะใส่เสื้อสูทยี่ห้ออะไรยังไงฉันไปคิดเรื่องงานที่มันสร้างสรรค์ดีกว่า แต่คุณแจงคะมันก็ไม่ได้ผิดหรอกนะคะว่าใครจะแต่งตัวสวยๆแบบคุณแจงแล้วแต่คนจะชอบเนาะแต่นี่ต้องขอโทษด้วยนี่ชอบแต่งตัวอย่างนี้จริงๆค่ะ
คุณนี้ไม่ผิดหรอกค่ะแต่แจงอะต้องลงโทษลูกน้องแจงให้หลาบจำ บี พี่อะจะปรับตำแหน่งบีใหม่ แต่ผู้จัดการฝ่ายขายอะ บีไปทำธุรการเลย
คุณแจงคะ บีสำนึกผิดแล้วค่ะ
คุณแจงคุณแจง
คุณนี้คะบีขอโทษนะคะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราอย่าเพิ่งคุยกันเรื่องนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องนี้เนาะคุณแจงเนาะไม่เป็นไรค่ะเอาเราดูแบบบ้านก่อนเร็วดูแบบบ้านดีกว่านะคะคุณแจง นะ
ต้องขอโทษแทนลูกน้องด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ดูแบบบ้านดีกว่า
ไปบี ลูกค้าคนนี้พี่ดูแลเอง มาค่ะคุณนีเดี๋ยวแจงช่วยดูนะคะ
ให้อ่านมาดูก็ดูไม่ได้ไม่รู้เรื่อง
โอ้เยอะแยะมากมายขนาดนี้แม่
แบบมันก็สวยก็ชอบหลังไหนแล้วก็แม่สร้างให้เราอ่ะเราชอบแบบไหนเราก็เอาสิลูก
เฮ้ย โง่อย่างงี้วะ จะโดนอะไรไหมเนี่ย
อาหาร
อุ๊ยเอ้ยเอ้ย อะไรเนี่ยแม่ นี่อย่าบอกนะ
พี่ไปอยากเขาลา โอเคไหม
แล้วก็ห้ามบ่นนะถ้าผมขับอ่ะ
เออไม่บ่นหรอกนะพูดมากไปดูบ้านแกไม่ใช่เหรอดูแบบบ้านอะ บ่นทำไมแค่เนี้ย
ก็ได้ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เอาอีกแล้วนะแม่
อะไรของแกเรื่องมากจริงไงเนี่ย
แต่งตัวแบบนี้อีกละ แม่ไม่เบื่อเหรอให้คนอื่นเข้ามาถอนงอกแม่อยู่ได้อะ
ก็ปล่อยเขาถอนไปหงอกฉันจะได้หมดหัวไงอัน ก็อยากถอนก็ถอนไปแกอย่าเรื่องมากเลยฉันจะใส่อะไรของเรื่องของฉันไปไปไปขึ้นรถไปเลยเปิดประตูให้ฉันด้วย
ตามใจตามใจ
รถก็ไม่รู้จักเอาไปล้างนะเนี่ย เดี๋ยวแวะล้างรถด้วยนะขากลับอ่ะ
ได้ครับคุณนาย
อัน แม่จะ งีบแป๊บหนึ่งอ่ะแกรู้จักใช่ไหมบริษัทคุณแจงอ่ะ
ครับผม
ขับดีๆนะอัน นี่ เจ้าอันแกขับรถยังไงของแกเนี่ยแม่บอกให้ขับนิ่มๆ
โอ้แม่
อุ้ย
ปกติผมก็ขับแบบนี้อ่ะ ไม่เห็นมีใครบ่นอะไรเลย
แกจะมาเถียงอีกของงีบแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้ลูกคนนี้นี่
ก็รถข้างหน้ามันเบรกอะแม่ให้ผมทำยังไง
แกก็ค่อยๆเบรกสิแกจะเบรกให้หัวฉันทิ่มไปข้างหน้าทำไมเนี่ยฮะ
โอ้แม่ถ้าแม่บ่นมากขนาดเนี้ยแม่มาขับเองไหมครับ
แกท้าฉันใช่ไหมฮะ ฉันขอให้แกขับแค่นี้มาเป็นบ่นนะอัน
แม่มาขับให้ผมดูดีกว่าว่าขับนิ่มๆอะ เขาขับกันยังไง
มาแกลงมาเลยไปปลดล็อก ใส่เบรกมือหรือยังเดี๋ยวรถพุ่งมาข้างหน้า
เรียบร้อยแม่มาเลยมาเลยมาเลย
ขออะไรนิดหน่อยนี่ไม่ได้เลยนะแกเนี่ย
ไหนดูสิ ขับนิ่มๆที่แม่ว่า
แกนี่ เชื่อฉันหลังสิ บ้านเราอ่ะแม่สร้างให้เราอยู่ แก่แล้วแหละไม่มีแฟนอย่างเงี้ยตัดสินใจอะไรไม่ได้เลย
แม่ก็
ก็ให้แม่มาช่วยกันหรอก
ขอดูแบบ